มาก่อนเออเปิดไว้อย่างนั้นแหละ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 
ปัง ปัง
อุ้ยเชี่ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยไหวเหรอจะบอกว่าไหวอะเฮ้ยไหวเหรอไหวเหรอ
หมดหมดให้หมดให้หมด
ไหวเหรอ เอาเลยครับผมท่านผู้ชมครับก็อยู่ในรายการ Cenzgod นะครับผมกดตีสัตว์
ผมยังไม่
อ๋อวันนี้ครับก็อยู่ในรายการ Cenzgod นั่นแหละเออพูดไปแล้วใช่ไหม
อะไรฮะ
วันนี้ครับก็จะมาเล่น RoV นะครับโหมด rank rank ผมเพิ่ง rank silver แล้วใช่ไหม เราพวกเราเพิ่งไป
อืม
rank silver นะอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเราเพิ่ง มาเล่น rank นะเราไม่ได้เล่นนานมากเลย rank
ดูวิป่าเต้ดูมันมันนี่วิป่า ดินเทียน ได้ดูกูยังใช้เซตที่กูใช้เลย ที่กูปรับมั่วๆเต้ ดู กูต้องเปลี่ยนแรก
ยังจะขาดเมจอยู่เลย เดี๋ยวรอให้เลือกก่อนดีกว่า แล้วค่อยเลือกตามเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรสัก
อ๋อลืมว่าถ่ายคลิป นี่ลูกพี่มันจะปาดจริงๆเหรอวะ
ขาดเลน dark เหรอ dark dark สลายา
กูนี่ไงกู
กูนี่แหละ
กูอ๋อมึง หรือกู
ครับวันนี้มาเล่นบอขาดนะฮะก็ลุยกันเลย
เดี๋ยวกูไม่ไป
อาจจะ
กูไม่เฝ้า
คลิปก็อาจจะนานนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวกูไม่เฝ้าแครี่หรอกกูนอนเลย กูเป็นซัพพอร์ต
ไปกลางก่อนเลยไหมไปเอากลางก่อนไหม โอ้เรียบร้อยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วทีมเราไว
เอ้ยมันมีมันมาสองเลยนะกลางเลย มันมาสองเลยนะเดินดู
ทีมเรามาสามไง
สามเลยฝั่งนู้นมาสามเลย
ทีมมันก็มาสามเราไปเป็นกำลังเสริม
ไม่เราต้องมาช่วยเด้อ
โอ้โหตอนนี้มันลดไล่หล่อแล้วเซน มา มาแล้วจังหวะนี้
เอออย่างนี้
เคสมันตามตูดกูมาเซน เอาไม่มันเคสไปเลนล่างแล้ว
เตอร์มาช่วยหน่อย
ตุกตุก
ดูดูเลือดเขา
อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยนันตยานันตยานันตยา เซนเซน
หนีไม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อย่างนี้
ไปตีพวกเขา
คิวไปครับจังหวะแรกอือหือจะไปจะไป อือ
ถอยก่อนถอยอย่างนั้นเลย
อือ อืออย่างนั้นเลย เซนเซนดันดันหน่อย
เตอ ดันหมดแล้ว
ไปเข้าสู่โหมดปกติ
เนี่ยเคสอะเตอร์เราต้องไปล่างแล้ว
โอ้โหมึงลาดกูโอ้ my god นะ
ปัง ปังไอ้วิมันป่าไอ้เตอร์วิป่า
ไปกันป้อมมือ
เอ้ยกูจะตายแล้วจะตายแล้วหนีก่อน
กันป้อมไปกันป้อมกูจะไปกันป้อม
กันป้อมล่างก่อน
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเข้าสิอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
มามึงมึงหนีมึงหนี มึงหนีเลยมึงหนีเลย เดี๋ยวกูกันให้
เฮ้ยมึงเข้าเข้าร่วมเข้าร่วมดิมึงอยู่กับฟิปไปไปไปอยู่กับฟิปไป
ปังมา
วิปไม่ใช่ฟิปเออ
มา มา มาดิ มาดิ กูเปิดให้เออเปิดดีเกิน เปิดดีเกิน
มากลางนี่เทน
โอ้โหไม่ต้องไปไปวิบ
มากลางมันมาสามในกลางนี่ โห กูอยู่กับไมเกงก้าเนี่ยตอนนี้
เอาเอาเอาเล่นดีๆ เดี๋ยวกูจะเปิดให้อย่างดีเลย
เทนเทนเทนมาก่อนมาก่อนเออเปิดไว้อย่างนั้นแหละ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 
ปัง ปัง
อุ้ยเฮียไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยไหวเหรอจะบอกว่าไหวอะเฮ้ยไหวเหรอไหวเหรอ
หมด ให้หมดให้หมดมึงเอ้ยมึงได้มึงได้
ไหวเหรอไหวเหรอกูเดะ
เอ้ยกูลืมไปว่ามึงไม่ได้เล่นแต่ยากถ้าแต่ยากมึงเก็บไม่หมดเลย
กูเล่นบอขาดไง นี่นะที่มีตายเกิด มากิงก้าจะถูกมาหลอดฆ่าหรือเปล่า ไม่โดนฆ่า ทำไมวิปมันเล่นโหดจังวะมันแรงเท่าไหร่วะ
วีวีวีโลปกติโลโลเริ่ม ดูให้ เนี่ย ได้เนี่ย
โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเลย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 อุ้ยเจ็บอีกแล้วครับตายอีกแล้วครับผมก็ไม่อยากจะโม้ครับออกปิดเทสอีป้อม
โอ้เพื่อน เออไม่ได้ไม่ได้ถอย
มาช่วยแล้ว
ถอยสุดชีวิต
โอ้โหเรียบร้อยมึงแตกไป
บอกบอกให้เพื่อนถอยถอย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งได้อยู่เนี่ยในนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาคลิปรีบๆดิ
skill หนึ่งพร้อมแล้ว
โอ้โหโอ้โหอ๋ออ๋อทีมเราทีมเรา
ปัง มาเติมมาช่วยหน่อย
มามา จังหวะนี้ยังไงยังไง
มึงยังไง
เออแป๊บนึง อยู่ไหนอยู่ไหน
บนเนี่ย
บับแดงก็ไม่บอก
ปุ้ง
เอามึงจะดันไปทำไมเนี่ยกำลังจะใช้ skill เลย
เอาไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย
กูกูเอสซีสอง ตายสามฆ่าศูนย์
อุ้ยมาหลอดมามาหลอดมา มาหลอดมา
โอ้ยเข้าไปช่วย
มาหลอดมามาหลอดมาโอ้โหเรียบร้อยไม่รอดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
บอกให้เพื่อนโจมตีอ่ะโจมตี
กูมาแล้ว
โจมตีโจมตี
กูมีตายเกิด
โจมตี
ดันดัน ดันดัน skill สองไหมไหม
ปัง
นั่นแหละ กูเรามาช่วยเออตายยัง
ตายหมดแล้ว
มึงอะตายยัง
ยัง ดูเลือดกู ตัวตีเดียวแล้วเลือดเพิ่ม
ฮิวฮิวไงมันจะมี skill heal อยู่ให้มากิก้าฮิวให้
คิดไม่ออกกูเข้าไปแทงให้เลย
มา แตกไป มา ดันป้อมอย่างเดียวเลย
บัง
อุ้ยเชี่ยหูป้อมตีกูอ่ะ
ถอยถอยถอยเอื้อ
อืม ว่าไม่ใช่ป้อมหรอกมาลุมตะบุมบอลกู
กด กดถอย กดถอยถอย
เพื่อนก็มาไถอยู่ไงไม่เห็นเหรอวะ
ถอยอะไรมึงเดือดดูมันเฝ้าหน้าป้อมเลย ผ่านไปหกนาทีเราป้อมจะแตกหมดแล้วดูฝั่งมัน ฝั่งเราเลื่อนไม่ลด
ไม่แตกสักป้อมเลยเพราะเราการป้อมไง
เราไม่ได้กันเราไปลุยมันอย่างเดียวแล้วมันก็มีออกมา
เราเราเกมบุกไงมันเกมรับไง อีกฝั่งเล่นเซฟเราทำยังไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องให้กองหน้าบุกเข้าไป
มึงไงกองหน้า
สี่ตัวเอ้ยมันมีสอง
ก็มี
ข้างหน้าเรามีกี่ตัว ปึ้ง
มึงอ่ะมีตัวเดียวไอ้เวน
อ้าวข้างหน้าเรามีตัวเดียวปัง บุกเข้ามาช่วยแล้วตึ้ง ไม่ไม่ใช่ว่ามาหลดมีมี skill เออ ulti เหมือนกันนะอันนี้ skill สองเรามีครับ
ไปไปดัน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 เลย
เต้ยเข้าไปแทงเต้ยเข้าไปแทง ดันไป
ไม่กูไม่ได้โดนโจมตีเลยเนี่ย เรียบร้อย
วิ่งเข้าไปฟันหนึ่งที จบง่ายเกินเล่นอีกสักตาไหม
จบง่ายไปอ่ะครับอืมเออนะครับ
เล่นอีกสักตาเปล่า
เออเดี๋ยวค่อยโดนไปดูคลิปต่อไปนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ